อืมอืมอืม สวัสดีปะลุง แม่บอกว่าไอ้เลยปิ่นออกแต่น้องกับปิ่นออก สบายดีกันตอนเช้าพี่น้อง ผูกแขนมาอีกแล้วพี่น้องเลย หนึ่งแสนกีบ คนดูอันบอลที่เรียกพอจอย อย่าไอ้ใส่น้อง อืม <laughs> หากระตื่น น้องกับบนนอน อืมอีหยังอันนี้ในหัวนี่ แพงบ่
เต็ม
ให้ปลาลุงบ่
ได้
บ่ให้ได้ปลาลุงสิมาเอาเลย
ด้วย
บ่ให้แล้วว่าพังความ
เอาตีเต่า เอาตีเต่าลง
สิตีปลาลุง
เออ
คันปลาลุงมาเอาน่ะได้
เออ
แพงแฮงบ่น้องนะ
เต้
แพงแฮง หากระตื่นโอ้ย
แต่นอตีเต่า
สบายดีปลาลุงเอาไว้
ดอ
เอาบ่สบายดีปลาลุงมาเอาน้องเอาเบิ่ง
ดอต
อืมี
ตี เต่า
ตีปลาจะสิตีปลาลุงได้บ่
ตีได้
ปลาลุงเป็นคนผู้ปลาลุงใหญ่เลย อีแล้วผัดเด็กน้อยสิตีได้บ่
เออ
เออเฮ็ดโดยแลพุ่นน่ะ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
เอาไว้เตือนแต่เนื้อตัก
เป็นน้องไปพอเบิ่งอยู่
ว่าบ่ เอื้อยว่าบ่ฟังความปลาลุงก็มาเอากินแต่ขนม นั่นเด้นั่นเด้ แนวนี้แฮ่งสิให้ปลาลุงคัก ไอเลยปิ่นออกแต่น้อง แม่บอกว่าไอเลยปิ่นออก ใครแน่แก้มกะ ทาขี้หมิ่นซะอีก โอ้ย
มันง่ายๆตั้งแต่แม่
จะกินข้าวแล้ว
ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม เขาว่าว่าถ้ากินปิ้งหมูจะพะ มากินโคตรสิ้นอันนี้
เออก็กินแล้วแล้ว
เดี๋ยวปิ้งหมูคอยหอยไว้ในข้างนะ
อืม
ในข้างซุปกระดก
ถ้ากินกับอีมาอันนี้แหละนี่ถ้าลูกนอนพุ่นแล้ว มันมาตื่นหลัดเช้ามันสิได้เฮ็ดหยัง
แพงบ่
อย่าไปอ้าปากใส่น้องหลาย
ไม่เก่ง ตึกกินแล้วก็ไม่เก่งขึ้นแท้นะ
ให้แพงแพงแพงไว้ไว้ ปิ่นเปียปิ่นเปียอยู่ตั้งแต่ตื่นมานี่บ่ได้ไปทางใด ดมบ่ปื้อน้อง
ดอ
อ้าวคันแพงก็ต้องดมปื้อแต่ว่า
เออแล้วตาลุงจะ ตื่น
ให้ไปลงดมปื้อน้อง เฮ้ยบ่แม่นลูกเขาเขาสิดมบ่ น้องตัวโตก็ดมเองแหละ
ตาหายตาไหน
เบิ่งแก้มนะให้แม่นี่ดมไปลิ้นกับไอเดียมึงดูแก้มจนเน่า อืมปิดออกแต่น้องเออไอเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
โ
อืม
ดด
อืมไปบอกเลย อยากอยากอยาก ดังแมบแซบแซบไม่เรียบมา อ่าขุบน้องซะเด้อ จะน้อยจะน้อยน้องอยากจะน้อยแม่จะเอาให้กินจังแม่เอาน้องนอนเลย ปกไว้ปกไว้อ่าอ่าน้องมันตีเอ้ยเอาเอาเอาตีเอ้ยมันตีเอ้ยมันตีมันตีมันเอ้ยน่ะตีมัน มาใหม่ใหม่ผมใหม่มา อย่าไปหาเสียน้องปากนะ มาสิมันผมงามใหม่มา เนี่ยก็งามละบัดนี้นะ ยิกน้องเฮ็ดหยัง ผิวอ่อนๆนี่โอ้ยนางอันนี้ ตัวเลยยิกมันก็บ่ซ้อดอกหนังควายนะน้องตี้หากันน้อยๆนี่ กลุ่มเบิดมือเด้อผมนี่เด้อ คุณเด้อคุณเด้อ
เอาหนอ
ฮะ ให้ไอรินมาเอาน้อง
เออ
มีน้องแล้วก็บ่จะสร้างเอื้อยกะ อืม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  เด้น้องเริ่มหิวแล้วน้องเริ่มหิวแล้วว้าอีปื้อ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 ว้าอีเม เอ๊ะตึ๊ด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใช่เบิ่งเบิ่งอีปื้อออกเมื่อกี้นี่เบิ่ง เดไม่อัดเดไม่อัดแล้วไม่อัดแล้วไม่อัดแล้วมามา โอ้ย อุกอ่างเด้ โอ้ย พี่น้อง มันก็มากวนน้องอยู่แบบนี้แหละ จะมันดื้อเอื้อยก็ หึนเด้อหึนเด้ออย่าบายน้องแฮง ยิกหยังน้องเจ็บแต่ว่า นางน้องเลินสิเฮ็ดแนวใด
ได้จ้ะ
ยิกแฮงเฮ็ดได้มันก็เจ็บแต่ว่าหน้าพรสวยตื่นมาแล้วมาเกี่ยวกับน้องนี่ ขึ้นเด้อหมูเอ้ยขึ้นเด้อขึ้นเด้อ ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ ตลาดน้อยก็บ่มาเนาะลอยเอ้ยโอ้ยอุกอั่งเด้ ตลาดน้อยก็บ่มากายพี่น้องเอ้ยแต่หึงล่ะ หิวตลาดน้อย บ่มาใกล้มาทัดเลย อืม อืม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  สรุปว่าสิบ่ไปไสเลยบ่เอื้อยน่ะ หึ อยากเฮ็ดอันใดแต่น้องน่ะ
เอียเนเอีย
มันขี้ตาน่ะหน้าบ่สวยไปสวยหน้าก่อนไปไปไปจะมาเข้ากล้องนี่ขี้เดียดเด้
จ้า
สิเฮ็ดหยังมื้อนี้สิลมปีบ่
จ้า จ้า
หึ
จ้า
เอาออกก็ยังมันเย็นนี่ห้วย
จ้า
มันเย็นน้องเย็น
แม่
<laughs> มันเย็นมาหาเย็นนี่ลองตีมันมีเบื้องเดียวนะ มันขี่มันขี่แล้วมันทูลองตีนใส่เบิดเลย อันหนึ่งผัดว่านผัดไปสักบกคู่กัน <laughs> อืมปิดออกซะเนาะ จะได้เอาน้องนอนลงกินข้าวกับแม่นี่ ว้ายอีปื้อเอื้อยก็ออกว้าย ว่าฟังคมเนี่ยว่าฟังคมเนี่ยใหญ่แล้ว
เต่าแต่ น่ารัก
น่ารักเห็นไหม นี่นั่นบ่น่ารักนะ
เออ
เอื้อยเอื้อยพี่บะ เขาเห็นแนวนี้ แนวนี้ก็ได้ ใครใครเห็นนะ
แม่ จะตัวเต่า
ช่างเด้ช่างเด้อีปื้อเอ้ยอีปื้อสองปื้อ เอ้าอีปื้อตัวนี้เพิ่นออกอีกเลย <laughs> จัดเป็นคลิปเสือเอ้ยน้องเด้อพี่น้องเด้อ อ่าโถ อีหยังอันนี้ ใส่เบิ่งอีปื้อเอื้อยนะ ขึ้นเด้อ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  อันหัวน้องนี่บ่ได้คือหัวเอื้อยดอกหัวน้องนะ หัวน้องน่ะบ่ได้คือหัวเอื้อยดอกพี่น้องเอ้ย
น่ารักดูเลย
น่ารักดูรอยอย่าบายห้องแห้งเด้อ
น่ารักดูเลย
หัวน้องสิบ่งามคือเอื้อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาคิดว่ามันมีมันมีบุ่มนั่น <laughs> เอื้อยน่ะจืดไปเลย
น่ารัก
มันโหนกอันนี้อันนั้นมันพอบ่โหนกซ้ำนั่นน่ะ
น่า
หัวน้องนะ
รัก
น่ารักน่ารัก
เต็มตา เนาะ
ตื่นเฮิงเลยเดี๋ยวนี้เริ่มตื่นเฮิงแหละ
แม่
ตื่นแต่หกโมงก็สิแปดโมงเลยยังบ่ได้นอนนี่นะแต่เก่าตื่นมาดำข้าวกินแล้วก็นอน
เด็ก
เริ่มแล้วเดี๋ยวนี้
นดีนอด
อย่าเฮ็ดบ่แพงบ่เขาบ่แพงไม่ให้ปลาลุงได้
เดม
ใหญ่ขึ้นมาก็เริ่มนอนหน่อยนอนหน่อยเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อืม มันเจอ
ลิ้นลายกลัวแล้วบัดนี้ฮัดดีมึงดูน้องมันเนอะนะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้บัดนี้ อืมอืมอืม
หนูจะดีตามไหมหนู
บ่แม่จกแล้วขี้ดังมาแม่จกขี้ดังให้น้องเลยบ่มีนะเห็นบ่บ่ได้มีขี้ดังเลยน้อง แม่เอาไม้เขี่ยคู
หนู ได้แล้วแน
อ๋อโธ่เล็บแม่ตัดให้น้องว่านเราอยู่ไสเมื่อวานนี่แม่ตัดเล็บให้น้องเราไปอยู่ไสมื้อนี้น้องนอนมาจากตัดเล็บให้เด้อ
อืม
จึงดึงดึงอะตึงดึงดึงคลิปสองพี่น้องคลิปสองพี่น้องคลิปสองเอ้ยน้องพี่น้อง
ตาย
สบายดีก่อน
จะตายที่ตายจะตายอืม
อืมขึ้นเด้อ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 อืมหอมก็จะนี่แหละจนแม่สิเอาน้องนอนพู้นแหละ
อืม
อืม
โดดเด็กนี่
อืมอ๋อพ่อลูกพ่อพ่อพ่อปากเจ้านั้นแม่ย่ามันขึ้นน้ำตุ่มมันขึ้นน้ำปากเจ้าหอมมันบ่จักดังเจ้าหอมมันบ่จักแม่คิดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เนาะ เนาะจำได้
อำลาพระจากเด้อเด้อหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วหิวแห้งเลย
เนาะจำเน่า เลยจำเน่าเลย
สิได้อำลาพระจากพี่น้องพอกันคลิปใหม่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อโดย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 
ดา ดา เนาะ เนาะจำเน่าเลยตาเนาะน้ำตาเต็มตุ่มนี้
เออ ปากเปื้อนๆนี่ ดังเปื้อนๆเวลาดังเปื้อนๆปากเปื้อนๆไปลิ้นม่อมแม่มมาน่ะก็บ่ล้างน่ะก็มาหอมน้องน้องก็เป็นตุ่มบัดนี้ไปล้างสะอาดจังมาหอม
ตาลาลาอีนี่
อืมไปล้างสิไปล้างบ่บัดนี้นะไปไปล้างไป
ไปด้วยนะ
เออ ไปช่วยหน่อยจังมาหอมน้องไป อืม ไปเลยพี่น้อง เอาละพระจากเด้อพี่น้องเด้อ